สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pygmy Tarot นะคะ ช่องของเราเนี่ยก็จะเป็นช่องที่จะมาทำนายดวงชะตาของท่านผ่านทางการเลือกกองไพ่นะคะ วันนี้หัวข้อของเราก็คือ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดมากน้อยแค่ไหน แล้วเสน่ห์ดึงดูดของคุณถ้ามีคืออะไร วันนี้เรามาดูกันค่ะ พิกมีไพ่ให้ทุกคนเลือกทั้งหมดสี่กองนะคะ ก็จะมีกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่ แต่ละกองก็จะมีหินคริสตัลให้ท่านเลือกด้วย ถ้าบางคนเลือกจากไพ่ไม่ได้ก็เลือกจากหินก็ได้นะคะ กองแรกอันนี้เป็น Clear Quartz นะคะ มีสอง point นะ เป็นตัว Channel พลังงานที่ดีมากๆนะคะ ส่วนอันนี้มาใหม่นะคะ Geode agate ค่ะสวยมากนะคะ อันนี้เป็นผลึกธรรมชาตินะ ที่เขาหั่นครึ่งออกมานะคะ ข้างในก็จะเห็นเป็นผลึกแบบนี้นะคะ กองที่สามนะคะ อันนี้เป็น Rose quartz ค่ะ เป็นหินสีชมพู เป็นหินแห่งความรักความเมตตาค่ะ กองที่สี่ค่ะ อันนี้ก็มาใหม่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นหินเจ็ดสี เป็นแร่สังเคราะห์นะคะ หรือว่า Silicon carbide ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นแร่ที่มนุษย์ทำขึ้นทางขบวนการวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะได้ผลึกสีรุ้งสวยงามแบบนี้ค่ะแล้วก็การดูดวงของเรานะคะ เป็นการจับพลังงานโดยรวมนะ พลังงานที่ได้เนี่ยอาจจะตรงกับบางท่านในบางส่วน หรืออาจจะมีพลังงานบางส่วนที่ไม่ตรงบ้างนะคะ อันนั้นที่ไม่ตรงท่านก็ทิ้งไปนะ ไหนที่ตรงท่านก็รับไปนะคะ เพราะว่าเราจะดูจับพลังงานโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ตามข้างล่างที่ขึ้นให้เลยนะคะ จะมี ไอ ดี ไลน์เขียนให้นะค่ะ ก่อนที่จะเลือกไพ่นะคะ พิกอยากให้คุณเนี่ยทำสมาธิสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ย channel พลังงานของคุณไปยังกองไพ่ที่ตรงกับพลังงานของคุณมากที่สุด เพื่อเพิ่มความแม่นยำของการทำนายให้มากขึ้นนะคะ หรือถ้าบางคนรู้สึกถูกใจถูกชะตากับไพ่กองไหน รู้สึกว่ากองไหนดึงดูดเรามากที่สุด หรือหินคริสตัลก้อนไหนดึงดูดท่านมากที่สุด ก็สามารถเลือกกองนั้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวพิกจะให้คุณใช้เวลาในการเลือกสักพักหนึ่งนะคะโอเคค่ะ ถ้าสมมติว่าเลือกได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปฟังผลคำทำนายของแต่ละกองกันได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งหรือว่า หิน clear quartz ตัวนี้นะคะ อืม ต้องบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยไพ่ใบแรกของคุณนะคะได้ The Moon นะ ซึ่ง The Moon เนี่ยเป็นตัวแทนของราศีมีนนะคะ เป็น ดวงจันทร์ที่ควบคุมกระแสน้ำทั้งปวงบนโลกนี้นะคะ ให้ไหลวน รวมถึงกระแสน้ำในมหาสมุทรด้วยนะ The Moon เนี่ยควบคุมธรรมชาติของสตรีนะคะ คุณเนี่ยดึงดูดสายตาความสนใจจากคนรอบข้างนะคะ ด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่านยากนะคะ คนอื่นเขาอาจจะเดาอารมณ์คุณไม่ค่อยออกนะคะ คุณ คุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากด้วยนะคะ คือคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ คุณเป็นคนที่ลึกลับนะคะ น่าค้นหา คนกองนี้ทำให้พิกรู้สึกถึงแนวพวกพ่อมดแม่มดที่มีความลึกลับชวนให้ค้นหานะคะ เป็นคนที่สามารถสร้างจินตนาการ แรงบันดาลใจ ความคิดสร้างสรรค์ ความสวยงามในยามค่ำคืนอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็มีไพ่ The Death ขึ้นมาด้วยนะคะ บอกได้เลยว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่ดึงดูดความสนใจจากคนอื่นมากนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์หรือบุคลิกส่วนตัวอะไรก็ตามของคุณเนี่ยเป็นคนที่น่าค้นหานะคะ คุณมีแรงดึงดูดสูงนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ นอกจากนั้นคุณก็ยังมี Wheel of Fortune นะคะ บอกได้เลยว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ยมีลักษณะทาง physical emotional ที่คุณแบบว่าเลือกเองนะ คือคุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ได้ดีนะคะ คือคุณเนี่ยมี free will มี energy แรงนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะ คุณมีความสามารถนะคะ ถ้าคุณทำพวก influencer นี่ก็ทำได้เลยนะคะ น่าจะรุ่งนะ Wheel of Fortune หรือว่ากงล้อมหัศจรรย์เนี่ยนะคะ เชื่อมโยงกับดาวพฤหัสนะ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นดาวนำโชคนะคะ เกี่ยวกับการขยายตัว การนำมาซึ่งความยินดีแล้วก็ความสุขนะคะ คุณเป็นคนที่สร้างสมดุลในตัวเองได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีจุดยืนชัดนะคะ ดังนั้นเนี่ยทำให้คุณเนี่ยมีแรงดึงดูดกับคนอื่นๆนะ แล้วก็ Seven of Pentacles นะคะ มาพร้อมกับ Wheel of Fortune ทำให้พีครู้สึกว่าแรงดึงดูดของคุณเนี่ย คือ คุณสามารถเอาเอกลักษณ์ของคุณนะคะ ไปประกอบอาชีพได้นะ เป็นอาชีพแนว อินฟลูเอนเซอร์ หรืออะไรที่ใช้ตัวคุณเป็นหลักนะคะ อะไรที่จะต้องใช้จิตวิทยาชักจูงเนี่ยจะเหมาะนะคะ มีไพ่บุคคลดาบนะคะ ขึ้นมาสองตัวเลยนะ ไพ่ดาบเนี่ยเป็นตัวแทนของธาตุลมได้ด้วยนะคะ คนที่เลือกกองนี้เนี่ย ดาบเนี่ยคือความแข็งแกร่ง ความอดทน ไม่มีใครอึดเท่าดาบแล้วนะคะ มีความกล้าหาญ เป็นคนจริงด้วย แล้วก็เป็นคนฉลาดนะ อาจจะมีแบบแอบร้ายๆด้วยนะคะ แล้วก็มีความเผ็ดอะไรทำนองนี้นะ แล้วก็ Five of Wands นะคะ กองนี้เนี่ย Energy คุณถึกทนมากนะคะ พลังงานเหลือล้นมากเลยค่ะ เป็นกองไพ่ที่มีความเป็นนักสู้มากเลยนะคะ มีความเป็นตัวเองสูงมากจริงๆค่ะ เป็นคนเก่งมากด้วยนะ เป็นคนครบเครื่องนะคะ แต่ก็อย่าลืมหาแรงบันดาลใจนะคะ อย่าลืมแบบเปิดใจด้วยนะ คนกองนี้ บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องลดอีโก้ลงบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้แบบพัฒนาตัวเองต่อไปนะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะอันนี้ Go the Distance อีกใบแล้วนะคะ ขึ้นมากับไพ่ดาบนะ Knight ดาบ แล้วก็ Queen ดาบนะคะ ไพ่ไม้ คือคุณเป็นคนที่ energy เยอะมากนะคะ เป็นคนหนักแน่น เป็นคนทุ่มเท เป็นคนอดทนนะคะ มีลักษณะโดดเด่นจริงๆค่ะ คนอื่นที่เขามองคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ เป็นคนที่เป็นแบบอย่างนะคะ เป็นคนที่แบบน่าเกรงขาม น่าเคารพนะคะคุณมี energy เยอะมาก จนสามารถที่จะส่ง energy ของคุณเนี่ยให้กับคนอื่นๆได้นะคะ ถ้าทำอาชีพที่ต้องช่วยคนก็เหมาะนะคะ พวกแพทย์พยาบาล ราชการ ทหาร หรือว่าตำรวจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ Regeneration นะคะ คือคนกองนี้ energy เยอะจริงๆ คือเวลาคุณเจออะไรลบๆเนี่ย คุณลุกขึ้นใหม่นะคะ คุณฮีลตัวเองได้ดีมากๆนะบางคนเนี่ยอาจจะชอบเข้ามาอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ มารับพลังงานบวกๆ หรือว่าแรงบันดาลใจจากคุณก็ได้นะคะ คุณเนี่ยเป็นลักษณะคนต้นแบบนะคะ เป็นผู้นำเทรนด์อะไรทำนองนี้นะ คุณชอบที่จะเติบโตนะคะ โดยเฉพาะในเชิงจิตวิญญาณเนี่ย คุณอาจจะสนใจศาสนาหรือว่าศาสตร์ลึกลับนะ หรือแม้กระทั่งการพัฒนาตนเองด้วยนะคะ สรุปนะคะ คือคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งเนี่ย คุณมีเอกลักษณ์นะคะ เป็นคนลึกลับน่าค้นหาค่ะมีพลังดึงดูดแรงนะคะ แล้วก็มีคนคอยดูคอยตามคุณค่ะ แล้วเขาก็มองคุณเป็นต้นแบบนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับกองไพ่กองที่หนึ่งค่ะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พิกด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากได้หัวข้อไหนอยากให้พิกทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองหรือว่า Geode agate นะคะ เรามาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ อืม สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ ชีวิตคุณดูเหมือนจะผ่านอะไรมาเยอะนะคะ ผ่านความทุกข์หรือว่าผ่านการสูญเสียบางอย่าง หรือบางคนเนี่ยอาจจะผ่านเหตุการณ์สะเทือนใจบางอย่าง หรือบางอย่างที่เข้ามาแล้วมันแบบ ตึง แล้วมันอาจจะแบบสะเทือนใจคุณนะคะ ทำให้คุณรู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเองไปได้นะ คือต้องบอกก่อนว่าคนกองนี้ก็มีเสน่ห์นะคะ เสน่ห์โดยธรรมชาติของคุณเนี่ยมีอยู่ แต่คุณอาจจะไม่ได้เปิดมันออกมา หรือว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันรั้งคุณไว้นะคะ ไม่ให้แสดงความเป็นตัวคุณที่แท้จริงออกมาอยู่นะ คือคุณได้เรียนรู้ชีวิตด้วยนะคะ สำหรับ The Temperance เนี่ย เป็นรูปสายน้ำที่ถ่ายเทนะคะ จากถ้วยหนึ่งไปอีกถ้วยหนึ่งนะ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปยังสิ่งตรงข้าม หรือว่าประสบความผิดหวังสมหวังผลัดเปลี่ยนกันไปนะคะ พี่อยากให้คุณเนี่ยลองปลดปล่อยความเป็นตัวเองที่แท้จริงออกมานะคะ คุณมีเสน่ห์คือความเป็นธรรมชาติ ความเป็นตัวคุณนะคือเสน่ห์ที่สวยงามที่สุดของคุณอยู่แล้วนะคะ บางทีคุณเป็นคนไม่ค่อยที่จะแสดงความรู้สึกอะค่ะ อืม คุณหน้านิ่งด้วยนะ เป็นคนที่แสดงความรู้สึกไม่ค่อยเก่งนะคะ หรือยังไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่นะ ทั้งๆที่ในใจคุณเนี่ย คุณอยากจะเป็นตัวของตัวเองใจจะขาดแล้วนะ อยากจะแสดงออกความรักความจริงใจ ต่อคนรอบข้าง แต่ว่าคุณยังไม่กล้าค่ะ คุณยังมีความกลัวซ่อนอยู่นะ คือบางคนอาจจะเคยโดนปฏิเสธ หรือว่ารู้สึกไม่เป็นที่รักนะ บางคนอาจจะกลัวว่าถ้าคุณเป็นตัวของตัวเองมากเกินไป หรือแสดงความรักกับคนอื่นแล้วกลัวจะไม่ได้รับสิ่งนั้นตอบกลับมานะคะ กลัวปฏิกิริยาตอบกลับของคนอื่นนะ อืม หรือว่ากลัวที่จะไม่ได้รับความรักตอบอะไรประมาณนี้นะคะ มันไม่สำคัญนะคะตรงนั้นนะ การที่คนอื่นแสดงอะไรหรือทำอะไรกับคุณนะคะ มันเป็นเรื่องของเขา มันเป็น energy ของเขานะคะ มันไม่เกี่ยวกับคุณนะ เนื้อแท้ของคุณเนี่ยสวยงามนะคะ The Temperance นะ ราศีธนูนะคะ เรือนที่เก้า เป็นเรือนแห่งจิตวิญญาณ ปรัชญาชีวิตนะคะ คุณสวยงามนะคะ อืม แล้วก็ขึ้นมาพร้อมกับ Queen of Pentacles หรือว่า Queen of Omphale นะคะ คุณเนี่ยมีความสามารถนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติความงดงาม ความงามคุณมีรสนิยมที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าคุณยังไม่ได้เอาจุดนั้นของคุณเนี่ยออกมาใช้จริงๆนะ ไพ่ดาบเนี่ยขึ้นมาสองใบเลยนะคะ คือคุณน่าจะเคยมีเหตุการณ์สะเทือนใจจริงๆนะคะ คือคุณพึ่งพาตัวเองมาโดยตลอดนะ คนที่เลือกกองไพ่กองนี้นะคะ คุณใช้ชีวิตตัวคนเดียวมาก่อนนะ อันนี้นะคะ Eight of Swords ลูกดาบเนี่ยแสดงถึงชัยชนะนะคะ ที่ต้องแลกมาด้วยการฝ่าฟันอุปสรรค ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งหนักแน่นนะ คือคุณเป็นคนที่มีคนเคารพกลัวเกรงนะคะ เสน่ห์ของคุณเนี่ยจะมีความสง่าความน่าเกรงขามนะคะ คนกองนี้นะ แล้วก็อย่างที่บอกคือคุณไม่ค่อยแสดงความรู้สึกนะคะ Page of Swords กับ The Hangman เนี่ยไม่ค่อยแสดงภาวะทางอารมณ์ให้ใครเห็นเท่าไหร่นะ มักจะเก็บอะไรไปคิดคนเดียวนะคะ ไม่ค่อยชอบพูดหรือว่าแสดงออกนะ อืม เป็นคนนิ่งๆนะคะ ดูลึกลับนะ ดูเป็นคนที่คนอื่นให้ความเกรงใจนะ อาจจะเข้าถึงยากนะคะ เป็นคนเนี๊ยบนะ เป็นคนเก่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ Round and Round กับ Time for Nap นะคะ อย่างที่บอกนะคะ คุณผ่านเรื่องที่ทำให้รู้สึกเจ็บ รู้สึกเสียใจมามาก คุณอาจจะรู้สึกไม่เป็นที่รักนะคะ เหตุการณ์ต่างๆ ความยากลำบากต่างๆเนี่ย ทำให้คุณหวนกลับไปคิดถึงมันบ่อยๆค่ะ แต่ว่านะคะ ได้เวลาแล้วนะ ที่คุณจะต้องปลดปล่อย Time for Nap นะคะ บอกว่าคุณจะได้พักผ่อนนะ คุณจะได้เกิดใหม่ทางจิตวิญญาณนะคะ คุณจะเป็นคนใหม่นะ ลองมองสิ่งที่ผ่านมานะว่ามันเป็นประสบการณ์นะคะ คุณผ่านอะไรมามากนะ นะ นี่นะ The Temperance นะคะ ซึ่งถ้าคุณใช้ตรงนั้นเนี่ยมาเป็นครูนะคะ ไม่จมปลักหรือว่ามองในมุมใหม่บ้างก็จะดึงดูด energy บวกๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เสน่ห์คือความเป็นตัวของคุณเองนะคะ ความเป็นธรรมชาติของคุณนะคะ ความสวยงามนะคะ คือคุณเนี่ยมีเสน่ห์ดึงดูดนะ เพียงแต่ว่าคุณต้องก้าวผ่านความกลัวต่างๆ ไปให้ได้ก่อนเท่านั้นค่ะ สำหรับคนกองที่สองนะคะ พิกก็เท่าที่เห็นก็มีเท่านี้นะคะ สำหรับคนกองที่สองค่ะ โอเคค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พิกด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยอยากจะแนะนำอะไรก็ติชมได้นะคะ หรือว่าอยากจะให้พิกทำวิดีโอหรือหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ บอกได้เลยว่าคุณเนี่ยมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างมากนะคะ <laughs> โดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามหรือว่ากับผู้หญิงด้วยกันนะ The Lover ที่ปรากฏขึ้นนะคะ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงมากนะคะ มีคนมารักมาชอบเยอะนะคะ เสน่ห์ของคุณเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะ The Lover เนี่ยขึ้นคู่กับไพ่ The High Priestess นะคะ คนที่เลือกกองสามเนี่ยไม่ได้ถ้าไม่ได้มีหน้าตาดีนะคะ คุณก็มี Sex Appeal สูงนะ The Lover เนี่ยจะกล่าวถึงเทพอีโรสนะคะ เป็นกามเทพแห่งความรักนะ ที่จะแผงสอนปักใจให้เกิดอาการชอบพอรักใคร่กันนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่โรแมนติกนะคะ เป็นคนที่น่าเข้ามาคุยด้วยนะ คือคนอื่นเนี่ยมักอยากจะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะ โดยที่เขาอาจจะหาเหตุผลไม่ได้นะว่าทำไม อาจจะเป็นเพราะคุณเป็นคนน่ารักมีเสน่ห์หรือว่าสวยหล่อนะคะ ไพ่ The High Priestess นะคะ หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์เป็นตัวแทนของความสวย ความเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายก็จะออกแนวเจ้าคารม สาวติดตรึมเลยนะคะ คนกองนี้เนี่ยแอบมีมารยามีเล่ห์เหลี่ยมอยู่ด้วยนะ เป็นคนที่เอาใจคนเก่งนะคะ เข้าอกเข้าใจความต้องการของฝ่ายตรงข้ามได้ดีนะคะ คุณเนี่ยมีคนเข้าหาเยอะนะคะ มีคนแบบมา offer อะไรให้ มีคนมาจีบเยอะ บางคนอาจจะเคยมีแฟนมาหลายคนนะ หรือถ้าไม่ก็แปลว่าคุณยังไม่ยอมเลือกใครสักคนมากกว่านะคะ สำหรับคนโสดนะ แล้วก็ Four of Wands เนี่ย คือคนกองสามนะคะ คุณเสน่ห์แรงจริงๆนะ พี่ว่ามีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบด้วยค่ะ บางคนอาจจะมีคนคุยหรือว่ามีคนที่แอบชอบคุณอยู่นะคะ แต่ว่าซ่อนไว้ก็ได้นะ เขาอาจจะไม่ยอมบอกนะ แอบตามดูตามส่องอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้สูงค่ะ The High Priestess เนี่ยนะคะ เนี่ยคนกองเนี้ยคือหน้าตาดีแน่ๆเลยนะคะเนี่ยนะ The Empress นะคะ ดาวที่ครองเรือนเนี่ยคือดาวศุกร์นะคะ เป็นตัวแทนของความสมบูรณ์ ความรัก ความสวยงามนะ คุณเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายนะคะ เป็นคนที่ดูอ่อนโยน คนกองนี้เนี่ยมีความเป็นผู้หญิงสูงนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วมาดูได้กองนี้เนี่ย ก็จะเป็นแนวแบบผู้ชายหวานๆ ปากหวานสุภาพนะคะ แต่คนกองนี้ก็แอบขี้หึงด้วยนะ บางทีคนที่เลือกกองนี้แต่ว่าโสดเนี่ยพีคว่าคุณน่าจะเลือกโสดเองนะ คือตั้งใจโสดอะค่ะ คือคุณรู้สึกแฮปปี้กับชีวิตอยู่แล้วอะไรทำนองนี้นะ พี่ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าถ้าผู้ชายที่เลือกกองนี้เนี่ยนะ จะต้องแบบต้องหล่อนะ ต้องหน้าตาดีนะคะ คือถ้าถามว่าไพ่ราชาถ้วยไม้ดาบเหรียญ ราชาคนไหนหล่อสุดมีเสน่ห์หน้าตาดีที่สุดนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นราชาไม้นะคะ คืออย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่หล่อก็บุคลิกกินขาดนะคะ มีเสน่ห์มากนะ คนกองนี้ด้วยธรรมชาตินะคะ เป็นคนทำอะไรเร็วด้วยนะ อืม เรื่องความรักเนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นรวดเร็วด้วยเหมือนกันนะคะ นี่นะ กองนี้มีความเป็นธาตุไฟสูงนะคะ พวกเมษสิงห์ธนูนะ มีเกณฑ์ที่จะสละโสดเร็วๆนี้ด้วยนะคะ สำหรับคนโสดนะ แต่ก็อย่าลืมคิดให้รอบคอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันค่ะ อืม ด้วยความที่คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ มีคนมาชอบเยอะนะคะ อาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายได้นะคะ Chaos and Conflict นะ บางทีคุณมีตัวเลือกเยอะ หรือว่าอาจจะตัดสินใจไม่ถูกนะคะ ค่อยๆคิดค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนนะ ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจ คนกองนี้บางครั้งเนี่ย ใจร้อนไปบ้างนะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังมีปัญหา หรือว่าคิดไม่ตกเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ช่วงนี้เนี่ยให้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่ารีบนะ แล้วก็ by the book คือคุณต้องระวังตัวนะคะ พยายามอย่าใจร้อนนะคะ คนเข้าหาคุณเยอะนะ คือคุณมี choice เยอะนะคะ แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไป ทำตัวให้อยู่ในกรอบในประเพณีนะคะ By the book เนี่ยบอกให้คุณทำสิ่งที่ถูกต้องตามกฎนะคะ อย่าหว่านเสน่ห์ไปทั่วนะคะ อ่า ไพ่เนี่ยอยากให้คุณ respect วัฒนธรรม อยากให้คุณดูแลตัวเองดีๆ ถนอมตัวเองเอาไว้นะคะ แล้วก็อย่าออกนอกลู่นอกทางให้มากค่ะ ก็เท่านี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พิก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะให้พิกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่หรือว่าหินเจ็ดสีนะคะ เรามาฟังคำทำนายกันเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะคะ มาครบชุดเลยนะคะ คือคุณเป็นคนที่ครบเครื่องนะคะ คนกองสี่นะ ถ้าคนภายนอกมองมาที่คุณเนี่ย จะทำให้เขานึกถึงเจ้าชายเจ้าหญิงนะคะ คือคุณดูเป็นคนที่เก่ง เป็นคนดี คุณครบนะคะ ออกแนว perfect ในสายตาคนรอบข้างนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณก็ไม่ใช่คนที่ถือตัวหรือเข้าถึงยากอะไรนะ คุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ มีเมตตานะ เสียสละกับคนรอบข้างนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงด้วยนะ คือคุณมีทั้ง King of Pentacles แล้วก็ King of Cups นะคะ คือคุณมักจะได้เป็นผู้นำในงานต่างๆที่รับผิดชอบนะคะ แล้วคุณก็มักจะทำได้ดีด้วยนะ ตัว Eight of Wands เนี่ย คือถึงจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะ ที่ทำให้คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ทำให้คุณเครียดนะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่เต็มที่นะคะ คือกองสี่เนี่ย คุณแคร์ความรู้สึกคนมากนะคะ เสน่ห์ของคุณเนี่ย คือคุณเป็นคนที่ใจดีมากๆนะ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้นะคะ อยากได้คุณเป็นที่พึ่ง คือเห็นคุณเป็นที่พึ่งนะ จนบางครั้งเนี่ยคุณจะต้องเหนื่อยหน่อยนะ กับการแบกรับค่ะ ความคาดหวังของใครหลายๆคนนะคะ คุณที่เป็นคนจริงจังกับชีวิตมากนะคะ คนกองนี้นะ บางครั้งเนี่ยคุณเหนื่อยมากนะคะ คือคุณดูเป็นคนเจ้าระเบียบอะค่ะ แนว perfectionist นะ คุณเครียดง่ายนะคะ Nine of Swords นะ พิกบอกเลยว่าคนกองนี้เนี่ย มีความเป็นนักสู้นะคะ คือสู้จนตัวตายอะไรทำนองนั้นเลยนะ The Chariot ราศีกรกฎเนี่ย ไพ่นักรบที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ คือคุณมีความอดทน มีความพยายามสูงนะ เป็นคนจริง เป็นคนรักความยุติธรรมนะคะ คุณเป็นคนดี เสน่ห์ของคุณเนี่ยคือความดีนะคะ ความมีเมตตา คนกองสี่เนี่ย พลังงานคุณดีนะ อย่างไรก็ตามนะคะ คนกองนี้นะ พีคอยากให้คุณหาความสมดุลนะคะ บางครั้งบางคราวเนี่ยคุณอาจจะใจร้ายกับตัวเองมากไปหน่อยนะ อยากให้คุณเนี่ยฝึก self love self care บ้างนะคะ หาเวลาพักผ่อน ทำชีวิตให้มีความสุขให้มัน balance บ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันค่ะ เอ่อ มี Higher Power กับ Co-creation นะคะ สองใบนี้เนี่ยมีความสอดคล้องกันในทางที่ดีมากๆนะคะ คนกองสี่พลังงานคุณสวยมากๆนะ เสน่ห์ของคุณเนี่ยคือพลังงานที่บริสุทธิ์นะคะ คนกองนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ค่ะ Higher Power เนี่ยคอย back up คุณอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ มันทำให้มีคนอยากพึ่งพาคุณนะคะ คือเขาเห็นคุณเป็นที่พึ่งนะ คือผู้คนเนี่ยเขารับรู้แล้วก็สัมผัสได้นะ ถึงพลังความสะ พลังงานที่สะอาดความดีของคุณนะคะ ตัว Co-create ก็เช่นกันนะ คือบอกว่าคุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ หลายๆครั้งเนี่ยคุณทำอะไรได้ราบรื่นหรือว่าฟันฝ่าอุปสรรคมาได้นะคะ ทำงานใหญ่สำเร็จเนี่ยส่วนหนึ่งท่านคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ให้คุณยึดมั่นในความดีนะคะ keep up ทำความดีที่คุณทำมาอยู่แล้วเนี่ยต่อไปนะคะ แล้วสิ่งดีๆเนี่ยก็จะยิ่งดึงดูดมาหาคุณค่ะ ก็เท่านี้นะคะที่พิกเห็นนะ ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของคนที่เลือกไพ่กองที่สี่ค่ะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พิกด้วยนะคะ แล้วถ้าคุณอยากให้พิกทำหัวข้อไหนหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยค่ะ